ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอเวียงเก่า ขอต้อนรับคณะกรรมการประเมินสัมฤทธิ์ผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ผู้บริหารสถานศึกษาครั้งที่ 1 ของนายจตุรวิทย์ วงศ์สุรศิลป์ ตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอเวียงเก่า สังกัดสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดขอนแก่น เพื่อการพัฒนาการศึกษาและปฏิบัติงานให้เป็นไปตามลักษณะงานตามกรอบภารกิจของสถานศึกษาให้สอดคล้องกับนโยบายกระทรวงศึกษาธิการและนโยบายของสำนักงานกศน.ด้วยความยินดียิ่ง นายจตุรวิทย์ วงศ์สุรศิลป์ เกิดเมื่อวันที่ 18 กันยายน พุทธศักราช 2525 ปัจจุบันอายุ 38 ปี ภูมิลำเนา ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมิ ด้านการศึกษา พุทธศักราช 2546 สำเร็จการศึกษาครุศาสตรบัณฑิต สาขาเกษตรศาสตร์ พุทธศักราช 2556 สำเร็จการศึกษาศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยรามคำแหง ด้านการทำงาน พุทธศักราช 2546 ดำรงตำแหน่งครูประจำศูนย์การเรียนชุมชน สังกัดศูนย์การศึกษานอกโรงเรียน อำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมิ พุทธศักราช 2547 ดำรงตำแหน่งครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน สังกัดศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอเทพสถิต จังหวัดชัยภูมิ พุทธศักราช 2555 ดำรงตำแหน่งครูผู้ช่วย ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอนายูง สังกัดสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย จังหวัดอุดรธานี พุทธศักราช 2561 ดำรงตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการ ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอแก้งคร้อ สังกัดสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย จังหวัดชัยภูมิ และตั้งแต่วันที่ 23 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการ ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอเวียงเก่า สังกัดสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดขอนแก่น จนถึงปัจจุบัน ปรัชญาศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอเวียงเก่า ก้าวข้ามข้อจำกัดมุ่งสู่กระบวนการคิดเป็น วิสัยทัศน์ กศน.อำเภอเวียงเก่า จัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพ ยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ให้สูงขึ้น ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอเวียงเก่า มีบุคลากรจำนวน 15 คน ประกอบด้วย ผู้บริหารสถานศึกษา 1 คน ข้าราชการครู 1 คน พนักงานราชการครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน 1 คน ครูกศน.ตำบล 5 คน ครูประจำศูนย์การเรียนชุมชน 5 คน พนักงานจ้างเหมาบริการ ตำแหน่งบรรณารักษ์ 1 คน และตำแหน่งเจ้าหน้าที่บันทึกข้อมูล 1 คน ผู้เรียนหลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 563 ระดับประถมศึกษา 127 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น 244 คน และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย 374 คน รวมทั้งสิ้น 745 คน สำเร็จผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ผู้บริหารสถานศึกษา การบริหารจัดการสถานศึกษาที่มีประสิทธิภาพ ด้านการบริหารวิชาการ การแปลงนโยบายสู่การปฏิบัติตามบริบทของพื้นที่ และกลยุทธ์ของสถานศึกษา โดยยึดยุทธศาสตร์ระดับจังหวัดและนโยบายการดำเนินงานสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย และสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี แผนพัฒนาการศึกษา การจัดทำแผนบริหารความเสี่ยง และการจัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือเพื่อการดำเนินการจัดกิจกรรม การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยแบบบูรณาการ ให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลแก่ผู้รับบริการอย่างสูงสุด ซึ่งได้มอบหมายให้ข้าราชการครูเข้าร่วมการจัดทำคู่มือยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรายบุคคลในระดับจังหวัดเพื่อเป็นยุทธศาสตร์และแนวทางการจัดกิจกรรมและโครงการอันประกอบด้วย โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักศึกษากศน.โดยจัดกิจกรรมการเรียนรู้กับผู้เรียนครู มีการวิเคราะห์ผู้เรียนจัดทำแผนการสอนรายวิชา และนำสู่การปฏิบัติทั้งแบบ On-site On Hand ออนไลน์และ On Air อีกทั้งครูยังได้ติดตามผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง และจัดทำวิจัยในชั้นเรียนเพื่อการแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียน โดยจะมีระบบบริหารจัดการข้อมูลด้วยโปรแกรม ITW และโปรแกรม DMIS เพื่อการจัดกิจกรรมการรายงานผลและการบริหารจัดการข้อมูลอย่างเป็นระบบทั้งนี้ดำเนินการพัฒนาบุคลากรเพื่อให้เกิดทักษะความรู้และความชำนาญในวิชาชีพ สู่การปฏิบัติและการรายงาน ประกอบด้วยกิจกรรมการประชุมประจำเดือน เพื่อการกำกับติดตามและการวางแผน สร้างความรู้ความเข้าใจในการปฏิบัติงานในพื้นที่ส่งเสริมสนับสนุนให้บุคลากรเรียนรู้ด้วยตนเองผ่านทางช่องทางออนไลน์ เข้าร่วมอบรมการพัฒนาตนจากหน่วยงานต้นสังกัดและหน่วยงานอื่นตามความเหมาะสมดำเนินการจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนเพื่อเพิ่มทักษะและการจัดการเรียนรู้สู่การดำรงชีวิตประกอบด้วย โครงการอบรมคุณธรรม จริยธรรม ประวัติศาสตร์ชาติไทย และบุญคุณของพระมหากษัตริย์ไทย โครงการอบรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน กิจกรรมการปฐมพยาบาลเบื้องต้น และการเตรียมความพร้อมก่อนเข้าค่ายอาสายุวกาชาดโครงการจิตอาสาพัฒนาชุมชน พัฒนาแหล่งเรียนรู้ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ นำสื่อเทคโนโลยีและนวัตกรรมทางการศึกษาที่เหมาะสมกับผู้เรียน ผู้เรียนได้ฝึกปฏิบัติจริงเกิดความรู้ มีคุณธรรมจริยธรรม มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ อยู่อย่างพอเพียง และสามารถดำเนินชีวิตอยู่ในสังคมได้โดยปกติสุข ประกอบด้วยแหล่งเรียนรู้โคกหนองนาโมเดล สวนสิริธรรมจักร แหล่งเรียนรู้การทำไดโนเสาร์แฝกไหม แหล่งเรียนรู้ภูมิปัญญา การขับร้องสารพันยะ การประชาสัมพันธ์ สร้างการรับรู้ให้กับประชาชนผ่านทางช่องทางจดหมายข่าว เว็บไซต์ Facebook วัดและประเมินผลการเรียนรู้ด้วยเครื่องมือที่มีมาตรฐานในรูปแบบที่หลากหลาย นิเทศกำกับติดตาม ประเมินผล ร่วมกับภาคีเครือข่ายอย่างเป็นทางการและไม่เป็นทางการ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจ รับฟังปัญหา และให้คำชี้แนะส่งเสริมสนับสนุน ในการจัดกิจกรรมการศึกษาตามอัธยาศัย กิจกรรมส่งเสริมการรู้หนังสือ เพื่อพัฒนาทักษะด้านการอ่านและการเขียนภาษาไทย แก่ประชาชน และผู้รับบริการอย่างต่อเนื่อง ด้านการบริหารงบประมาณ ดำเนินการจัดทำแผนบริหารการใช้จ่ายงบประมาณตามที่รับจัดสรรและดำเนินการให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ผู้รับบริการ ติดตามและต่อยอดอย่างต่อเนื่อง โปร่งใส สามารถตรวจสอบได้ในกิจกรรมการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน กิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน กิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต กิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมชุมชน กิจกรรมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนในรูปแบบหลักสูตรระยะสั้น กลุ่มสนใจ และวิชาชีพ โครงการ 1 อำเภอ 1 อาชีพ กิจกรรมสำหรับผู้สูงอายุ ด้านการบริหารงานบุคคล ประพฤติตนเป็นแบบอย่างตามหลักธรรมาภิบาล ส่งเสริมสนับสนุน ปฏิบัติตามกฎระเบียบ ข้อบังคับ การรักษาวินัย จรรยาบรรณวิชาชีพ การแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติ ศาสนา และสถาบันกษัตริย์ ยกย่องเชิดชูเกียรติ บุคลากรผู้ที่มีผลงานดีเด่นอย่างสม่ำเสมอเรื่อยมา ด้านการบริหารงานทั่วไป การบริหารจัดการกับระบบบริหารองค์กรให้บรรลุตามมาตรฐานคุณภาพ และเป้าหมายที่กำหนดไว้ โดยมีบทบาทหลักในการส่งเสริมสนับสนุน และการอำนวยการความสะดวกต่างๆ ในการให้บริการการศึกษาทุกรูปแบบ มอบหมาย และพัฒนาให้บุคลากรใช้นวัตกรรมและเทคโนโลยีอย่างเหมาะสม ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอเวียงเก่า มีความมุ่งมั่นและตั้งใจที่จะส่งเสริมสนับสนุนการจัดการศึกษาตลอดชีวิตและการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพอย่างมีคุณภาพทั่วถึง ก้าวทันเทคโนโลยี มีทักษะที่จะก่อให้เกิดสังคมแห่งการเรียนรู้อยู่อย่างมั่นคง ยั่งยืน ตามวิสัยทัศน์ของสถานศึกษาต่อไป ขอได้รับการขอบคุณจากศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอเวียงเก่า